หนูน้อยสุดเข้มแข็งติดโควิดคนเดียวในบ้านฝากพ่อให้เล่นกับน้องแทนก่อนหอบของขึ้นรถไปรักษา 25 เมษายน 64 ผู้ใช้บัญชี Facebook ชื่อเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อได้เผยเรื่องราวของลูกชายที่ติดเชื้อโควิด -19 อยู่ที่บ้านดอนฉลับจังหวัดนครปฐมเป็นภาพถ่ายของลูกชายตัวเล็กๆที่สวมหน้ากากอนามัยโดยนั่งกินข้าวอยู่คนเดียวมีกระเป๋าใส่สัมภาระและถุงอีกประมาณ 2-3 ใบเพื่อรอรถตู้ของโรงพยาบาลมารับที่หน้าบ้านและอีกภาพที่คุณแม่อุ้มน้องไว้โดยเด็กชายได้ยืนมองน้องของตัวเองให้คุณแม่ได้ถ่ายรูปเก็บไว้เมื่อรถตู้ของโรงพยาบาลมาถึงหน้าบ้านเด็กน้อยคนนี้ก็หอบหิ้วสัมภาระเดินไปขึ้นรถโดยมีพ่อยืนส่งอยู่ห่างๆสืบเนื่องจากผู้โพสต์มีญาติที่อาศัยอยู่แถวนั้นติดเชื้อโควิด -19 ทำให้เจ้าตัวพร้อมครอบครัวถูกกักตัวไปด้วยท้ายที่สุดผลตรวจออกมาลูกชายติดเชื้อโควิด -19 เพียงคนเดียวโดยผู้โพสต์ระบุข้อความว่าเป็นความรู้สึกที่บีบหัวใจที่สุดอีกครั้งในชีวิตก็ว่าได้กลับกลายเป็นว่าลูกต้องมาให้กำลังใจคนในบ้านพ่อไม่ต้องดูแลหนูขนาดนี้ก็ได้หนูไม่เป็นไรหรอกพ่อหนูฝากเล่นกับน้องแทนหนูด้วยนะอย่าตีน้องนะต้นกล้าพี่ไปก่อนนะถ้าพี่หายพี่จะกลับมากอดมาฟัด1คนเป็น4คนรอดครอบครัวเราทำดีที่สุดแล้วนะภูผาผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกสำหรับพ่อนะคำถามสุดท้ายทำไมไม่มีใครกอดหนูเลยอะพ่อเราต้องทำเพื่อสังคมนะลูกไม่ได้มีใครเกลียดหนูเลยชาวเน็ตเข้ามาเขียนข้อความส่งกำลังใจให้กันล้นหลามโดยขอให้น้องภูผาหายจากโรคไวๆนะคนเก่งให้อดทนนะลูกเดี๋ยวก็ได้กลับมากอดน้องพ่อและแม่เหมือนเดิมในอีกไม่นานซึ่งโพสต์นี้มีการกดแชร์โพสต์ไปกว่า 60,000 ครั้งและยังชื่นชมว่าเด็กน้อยเป็นฝ่ายที่เข้มแข็งและเป็นฝ่ายให้กำลังใจครอบครัวแทนชาวเน็ตที่เป็นพ่อแม่หลายคนที่เห็นโพสต์นี้เข้ามาแสดงความเห็นว่าอ่านแล้วน้ำตาซึมตามไปด้วยเลย